เกิดอะไรขึ้นคู่แต่งงานใหม่ไปฮันนีมูนยุโรป หกสิบ วัน ถึงบ้านหย่าทันที เจ้าสาวเผยเหตุผล ฟังแล้วเข้าใจทันที ข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาเพื่อนๆไปดูเรื่องราวของคู่รักคู่หนึ่งค่ะ หลังจากที่คู่รักหลายคู่ได้แต่งงานกันใหม่ก็มักจะเลือกไปฮันนีมูนต่างประเทศใช่ไหมคะ เพื่อใช้เวลาร่วมกันและทำความเข้าใจกันมากขึ้น แต่ชาวเน็ตชาวไต้หวันได้แชร์เรื่องราวว่ามีเพื่อนร่วมงานหญิงคนหนึ่งและสามีของเธอไปฮันนีมูนที่ยุโรปเป็นเวลา หกสิบ วัน แต่ทันทีที่กลับมาถึงไต้หวันนะคะ พวกเขาก็รีบหย่ากัน ทำให้เจ้าของโพสต์รู้สึกประหลาดใจมากค่ะ ผู้ใช้อินเทอร์เน็ตรายนี้ได้โพสต์ในแพลตฟอร์มเทรดนะคะ เล่าว่าเพื่อนร่วมงานหญิงของเขาเพิ่งไปฮันนีมูนกับสามี โดยใช้เวลาในการท่องเที่ยวยุโรปนานถึง หกสิบ วัน แต่หลังจากกลับมาถึงไต้หวัน พวกเขาก็หย่ากันทันที เนื่องจากฝ่ายหญิงรู้สึกว่าแค่เรื่องท่องเที่ยวง่ายๆยังจัดการไม่ดีเลยก็ไม่จำเป็นต้องเสียเวลาร่วมทางไปด้วยกันอีกต่อไป เจ้าของโพสต์ได้เล่าเสริมนะคะว่าเพื่อนร่วมงานหญิงของเขาเป็นคนวางแผนการเดินทางทั้งหมด แต่เมื่อทั้งสองเจอสถานการณ์ที่ไม่คาดคิดระหว่างการท่องเที่ยว ก็พบว่าทั้งสองมีค่านิยมและมุมมองที่ต่างกันค่ะ พวกเขาจึงตัดสินใจหย่าร้าง แม้เจ้าของโพสต์จะรู้สึกประหลาดใจมาก แต่ก็ยังคิดว่าฝ่ายหญิงมีความกล้าหาญและยอดเยี่ยมเลยทีเดียวเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ มีชาวเน็ตหลายคนที่เห็นด้วยกับการตัดสินใจของเจ้าสาว โดยบอกนะคะว่าหยุดความเสียหายได้ไว เป็นเรื่องดี คอมเมนต์ถัดมานะคะบอกว่าการท่องเที่ยวไม่ใช่เรื่องง่ายเลย คอมเมนต์ถัดมานะคะบอกว่าจริงๆแล้วถ้าแค่ทริปท่องเที่ยวเล็กๆ คนสองคนยังทำได้ไม่ดี ชีวิตในด้านอื่นๆก็ยิ่งจะไม่สามารถพึ่งพากันได้ และการออกไปนอกประเทศทำให้เห็นตัวตนที่แท้จริง เมื่อเหนื่อยล้า และทำให้รู้ว่าควรเดินหน้าต่อไปด้วยกันหรือไม่นอกจากนี้นะคะยังมีชาวเน็ตบางส่วนที่คิดว่าท่องเที่ยว หกสิบ วัน ไม่ว่าจะไปกับใครก็ต้องมีการทะเลาะกันบ้าง คอมเมนต์ถัดมาบอกว่าฉันคิดว่าแม้แต่คู่รักที่แต่งงานกันมานานแล้ว ก็อาจจะทะเลาะกันจนถึงขั้นหย่ากันได้ ถ้าไปท่องเที่ยว หกสิบ วัน และฮันนีมูน หกสิบ วัน ก็เหมือนการบำเพ็ญเพียรเลยนะ เริ่มรู้สึกก่อนแต่งงานควรไปเที่ยวต่างประเทศกับคู่รักแบบระยะยาวก่อน จะได้รู้เร็วว่าเขาเหมาะสมที่จะอยู่ด้วยกันไปตลอดชีวิตหรือไม่ขอขอบคุณข้อมูลจากสนุกขอบคุณค่ะ